เปิดมาก็เจออะไรเนี่ยคำเตือนหลุมตัวตุ่นเหรอโอ้มีหลุมตัวตุ่นมันอยู่ในบ้านให้ใช้พลั่วในการลบหลุมตัวตุ่นแล้วก็ระวังด้วยเจ้าตัวตุ่นจะสร้างหลุมใหม่ถ้าคุณไม่หาตัวมันให้เจอโชคดีอ้าวชิบหายแล้วเปิดมาก็เจอหลุมโอ้โห มึงนี่ร้ายจริงๆแล้วหลุมจัดการยังไงเนี่ย อ๋อ ได้ เคลียร์ โหมีตัวตุ่นด้วยเนี่ยเพิ่งรู้บ้านกู อะไรกันวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยเคลียร์บอกให้หาตัวตุ่นให้เจอบ้าไปแล้วเฮ้ยโอ้โหป๊าบไหนจ๊ะจะไปหายังไงอ่ะ โอ้โหป๊าบ โหแล้วหลุมมีเยอะมาก เฮ้ยโอ้ยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลยไอ้ห่า แทงจะไปไหนมัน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 จะไปไหนไปไหนแล้ววะโหตัวเบลเลอร์เลยหลอนที่ โอ้โห ตัวใหญ่เกินโอ้โหจะแดกบ้านกูไม่น่ากลัวเหลือเกิน เอาละ นั่งพักก่อน รู้สึกหิวจังเลยอ่ะมีอะไรกินไหม อ่ะไม่มีมีแต่อาหารว่างชิบหายแล้วไมโครเวฟ ประดับอย่างเดียวเลยกู <laughs> ไปทำงานต่อดีกว่าโอ้โหต้องเก็บตังค์ว่ะเพื่อที่ผมจะได้ว่าโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเมลเป็น10เลยได้แต่เดี๋ยวขอดูบ้านหน่อยนะพอดีแบบว่าเก็บตังค์ไว้อ่ะอยากใช้ มันมีอะไรที่แบบว่าหู บ้านผู้เฒ่าเต่า <laughs> มีบ้านผู้เฒ่าเต่าด้วยไม่น่าเชื่อเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจเล็งไว้เล็งไว้เล็งไว้เอาไว้เอาไว้โอ้โหนี่ก็ได้นะเนี่ยนี่ร้านเกมสนใจนี้โอ้โหแต่90,000 เหรียญโอ้โห90,000 เหรียญ9โอ้โห99 เหรียญไม่ใช่90,000 เหรียญ90,000อันนี้99,000 เหรียญโอ้โหเยอะจัดชิบหายอ๋อตอนนี้คือเราเป็นเจ้าของบ้านหนึ่งหลังถ้าเราซื้อแล้วเราก็ไปอยู่ได้อีกใช่ไหมถ้าเราซื้อใหม่เราก็เหมือนแบบเป็นแบบที่ดินของเราเอาว่างแล้วเราก็ซื้อที่อื่นได้ดิแบบแก้ขัดโอ้แต่ไหนๆก็ไหนๆก็เก็บตังค์แบบว่าซื้อแบบใหญ่ๆเลยทีเดียวดีกว่าเอาว่ะโอ้โหมาครับผมไปทำงานกันดีกว่าเยอะชิบหายเลยแล้ววะเนี่ยโอ้โห มีเป็นร้อยเลยของคุณอแมนดาจอห์นสันซาเวียโวสกี้แคทเธอรีนแอนโทนีเกรย์มาเทลมาโรจอห์นวอลเกอร์นิกฟอโรไมเคิลแบรนด์อิลิคาเมลแอนด์แมนดี้โคลไอจะขยี้อยู่ให้แหลกไม่ใช่ อันนี้แล้วกันเอาสวัสดีพอดีผมเพิ่งซื้อบ้านหลังใหญ่มาซึ่งรู้สึกว่าอยากจะได้ห้องน้ำอีกสักห้องนึงอ่ะแล้วผมรู้สึกว่าหลังจาก อยู่บ้านหลังนี้มาประมาณสัปดาห์นึงอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วอ่ะคือรู้สึกว่าจะมีอีกห้องนึงนะที่แบบว่าข้างๆห้องครัวที่มันเหมาะจะเป็นห้องน้ำมากๆเลยอ่ะนะแล้วแบบว่ามันมีทางเชื่อมต่อกันด้วยอ่ะอยากให้คุณได้ช่วยทาสีห้องนอนให้ด้วยนะจะดีมากเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะจากอิลิคาเมลได้เลยฉันจะซ่อมบ้านนายให้ดีฉันจะแต่งห้องน้ำนายให้เลยโอเคนะเฮียอะไรเนี่ยเรียบร้อยรับไป มาแล้วครับผมอุ้ยวัชพืชช่วยถึงมันจะไม่ใช่งานนะแต่เราก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำงานแบบช่วยเหลือ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันอ่ะถือว่าเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะสำหรับนายอิริกฉันจะไป ฉันจะไปห้อง ห้องน้ำไหนห้องน้ำนายห้องโอ้โหห้องน้ำนายข้างๆห้องครัว ข้างๆห้องครัวโอ้สรุปห้องนี้คือห้องครัวใช่ไหม แล้วมาทางนี้ก็คือห้องนี่ห้องนี้ที่จะทำเป็นห้องน้ำปะโถได้สิครับรออะไรล่ะครับแต่แบบว่าเขาไม่ทำลายกำแพงด้วยครับผมโอ้โห เอาว่ะให้ทำลายกำแพงด้วย สงสัยแบบมันห้องมันประตูเยอะเกินไปนะแบบ โคตร useless เลยเอามาทำไมวะเนี่ยสร้างทำไมวะเนี่ยคือแบบโอ้โห เอาว่ะงานทุบก็มาถ้างานทุบอย่างนี้ฉันก็ต้องน่าจะมีเอาว่า มีค้อนครับผมทุบสิครับภาพเอ้ยเอ้ยด้วยค้อนด้านนี้ด้วยค้อนด้านนี้จะไปทุบหน้าเธอเอ้ยเอ้ยเปลี่ยนจากทุบกำแพงมาทุบหน้าลุงได้ไหมใช่ ลุงทั้งลุงทั้งคณะขอสักที7 ปีแล้วนะไอ้ จาดไม่ออกสักที สักหน่อยดิหายเลยกูบ่นอะไรเนี่ยยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกแล้วกำแพงเนี่ย7 ปีแล้วนะมึงอะยังอยู่อีกเหรอทำอะไรไม่ได้ โอ้โหงานทุบก็มามันจัด เอาวะทุบครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> สงสัยทุบในส่วนที่เขาไม่ได้ให้ทุบไปที่ผ่านแล้วต้องสร้างใหม่ เรียบร้อยรอละโอเคแล้วก็ขายประตู เรียบร้อยเอาว่าสร้างกำแพงโอ้โหโบเลย <laughs> โบเลยจังหวะนี้ก็คือมันไม่ได้โอ้ชิบหายแล้วต้องทุบให้หมดก่อนทุบให้พังไปเลยทุบมันไปหน่อยโทษทีโทษที งานทุบก็มากูเอาละได้เวลาสร้างกำแพง โอ้โหแล้วกูต้องหาสีมาทาให้ด้วยไหมเนี่ยหายแล้ว ทำของเขาเสียหายตายแน่กูโอเคเรียบร้อยเดสฟอร์ดอ้าวยังไม่หมดอีกเหรอตรงไหนอีกอะอ๋อตรงนี้แน่เลยไหนวะไหนวะไหนวะนี่เหรอ ไงล่ะหมดยังอ่ะหมดยังอ่ะเฮ้ยเอายังว่ะเอ้าหรือว่าอันนี้ อ๋อกูทำทำไมวะตรงนี้ อันนี้ทุบด้วย เรียบร้อยโรงเรียนจีน เลือกทำลายเขาให้บอกโอ้โหเอาละเสร็จตรงนี้แล้วทางเดินใช่ไหมหลังจากนี้คือห้องนี้มีอะไรไหมไม่มีห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์เอาว่ะเฮ้ยผ่านแล้วก่อนอื่นทาสีก่อนเดี๋ยวเจ้าของมาแล้วยุ่งเลยโอ้แก้ก่อนแก้ก่อนแก้ก่อนดูกูโดนด่าสี เห็นยางฟลาเวอร์อันนี้น่าจะใช่นี่ไซส์ S ก็พอถังเล็กก็พอดูทรงใช่ไหมภาวนาว่าต้องใช่ต้องใช่แน่ๆใช่ปะวะ ชิบหายแล้ว <laughs> หายแล้วไม่เป็นไรในแน็กซื้อมาแล้วนะถือว่าเป็นแนวใหม่สวยงามนะ โอ้ดูดีโคตรเนียนอะคือสีกลมกลืนอะดูยังไงก็แบบว่าเข้ากันเข้ากันโอ้โห ทำลายหลักฐานก่อน เรียบร้อยนี่ทาสีใหม่ให้ด้วยเขาน่าจะชอบแหละ <laughs> เอาละเราจะมาเคลียร์ที่ห้องนี้เลยนะใช่ไหมก็คือให้ขายไป ขายไปแล้วก็ อันนี้คือ เอาว่าถอดจุกเตรียมทำห้องน้ำแน่เลย นี่เอาว่าเอาว่า เรียบร้อยต่อไปทำอะไรต่อปูกระเบื้องเอาวะงานปูกระเบื้องก็มาเฮ้ยเพิ่งจะเคยทำแล้วเนี่ยใส่วะนี่โอ้เซรามิกแบบว่าจัดยาวๆนี่เผื่อไว้เลยเผื่อไว้เลยไงล่ะแล้วก็มันต้องใช้อะไรอ่ะอ๋อนี่ไง ฉาบว่ะโอ้สายฉาบกูทำทุกอย่างเลยปะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยฉาบฉาบโปะโอ้ อ่ะฉาบฉาบแล้วก็โปะกูใช้ได้เอาครับผมรับจ้างได้นะฮะผมทำได้ทุกอย่างนะจังหวะนี้ทำลายก็ได้สร้างก็ได้เอาไงล่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆยาวไปยาวไป เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว แม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลยโอ้ชิวจัดจัดจังหวะนี้ฉาบฉาบโปะเอาว่ะฉาบ ฉาบโปะอันแน่สวยงาม
2 hours later.
ปั๊บอีก4แผ่นพอปะวะพอโปะฉาบฉาบฉาบโปะฉาบฉาบเอาไม่ถึงไม่ถึงฉาบโปะดอกสุดท้ายงามๆ เอากูซะเมื่อยมือเลย <laughs> เอาล่ะต่อไปโอ้ปูกระเบื้องคือปูด้านล่างนะได้เลยจังหวะนี้ นี่เอาว่าปูเฮ้ยฉาบด้านล่างคือฉาบอ๋อโหนี่คือกลางฉาบได้อย่างนี้เหรอเอาว่ะกดปั๊บ <laughs> โอ้โห ดีจริงๆ <laughs> เดี๋ยวแล้วให้มานั่งฉาบทีละอันนี่กูคงช็อกตายโอ้โหไม่ต้องไปไหนกันแล้วเรียบร้อยใช่ไหมต่อไปว่าซื้อห้องน้ำซื้อชักโครกชักโครกอย่างนั้นสินะได้เลย นายต้องการชักโครกแบบไหนอะซีเรียสหรือเปล่าไม่ซีเรียสใช่ไหมเพราะฉะนั้นฉันจะขอเฮ้ยเอานี่ไหมเฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ยเก๋ๆเอาซื้อให้เลยมาเอาวางตรงไหนวะเนี่ยชิบหายแล้ว ไม่ได้อะอ้าวไม่ได้เฉยอะไรวะโอ้ อันนี้ได้ไหม โอ้ได้เอ้าทำไมอันนู้นไม่ได้อ่ะโอ้ไม่เอาเฉยเลย <laughs> อันนั้นมีแบบว่ารูปจุ๊บด้วยนะเนี่ยเสียดายจังโอ้โถ ตั้งครับผมเซตให้เรียบร้อยเขาจะได้แบบว่ามาใช้ได้เลย เสร็จแล้วใช่ไหมอ้าวชิบหายเร็วจังวะอ๋อเรียบร้อยใช้ได้ด้วยอันนี้คือพร้อมใช้งานใช่ไหม ปิด เปิดปิดเปิดปิดเปิดปิด เปิดปิดรองรับการเปิดปิด1 ล้านครั้งครับผมไม่ต้องกลัวสบายใจได้อันต่อไปอ่ะคุณจะฉาบอีกแล้ว shower เอาอันนี้เลยโอ้ เล่นของดีนะเราอ่ะ ติดตรงไหนวะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ชัวร์ปั๊บใช่ไหมว่าไม่ได้วะมันก็ต้องตั้งตรงนี้ดิแปลกเว้ย อ๋อเอาสกรูออกก่อน <laughs> โอ้โหโง่ตั้งนานแม่งเอ้ยเขินเลยกูโอ้โหอย่าบอกใครนะว่ากูเป็นช่างเนี่ยเขินแย่เลย เรียบร้อยโอ้ตายเขินตายเลยกูเฮ้ยกระจกเอานี่ก่อนห้องน้ำ นี่ดิประกอบครับผมจังหวะนี้ใส่น็อตไปยาวๆปื๊ดไขเข้าไป ทำเซียนเหมือนเรียนมาแล้วกูเนียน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 โอ้โหอ๋อนี่เป็นที่ฐานตั้งนะเนี่ยเอาชิบหายเลยเพิ่งรู้ ประสบการณ์โดยทางตรงเอาวะขันน็อตด้วย สุดยอด อันนี้คือตัวดูระบายน้ำอันไหนเนี่ยโอ้ปั๊บเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ลากมาต่อเฮ้ยโคตรเท่ทำไมผมเก่งอย่างวะกูเป็นช่างเรียบร้อยฮะขันเข้าไปจื้อจื้อโอ้โห เก่งเกิน เรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อขันน็อตตรงนี้ด้วยชิบหายแล้วเนียนเนียนเนียนดีนะเจ้าของบ้านไม่อยู่ไม่กูเขินตายเลยเรียบร้อยครับผมลองทดสอบ อ๋อนี่ใส่ก่อนเรียบร้อยใส่ลูกบิดด้วยใช่ป่ะใช่ลูกบิดไหมเนี่ยใช่แหละ เรียบร้อยสวยงามสุดยอดโหมันใส่เยอะแยะจังวะโอ้โหลูกเล่นมันเยอะชิบหายเลยอะไรวะเนี่ยอ้าวยึกยือตามเข้าไป โหนี่เช็คใส่คอเหรอใส่ยางเหรอหรืออะไรโอ้วางกรอบบนชิบหายแล้วกูรู้เลยบ้างวะเนี่ยยัดเข้าไปขันเข้าไปสวยงามตามท้องเรื่องผมนี่มันเก่งจริงเลยวะเอาวะ โอ้โห มีอะไรอีกไหม อ้าวชิบหายแล้วให้ทำอะไรวะเนี่ยอ๋อนี่ โอเควางฐานเรียบร้อยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อทำได้ไงวะกูเก่งเกินไปละอุ้ย โอ้โหโคตรเท่เพิ่งรู้เนี่ยเปิด2ประตูได้ <laughs> ต่อไปซิงค์ว่ะเอาว่ะติดซิงค์เฉยเลยซิงค์เอานี้แล้วกันนะง่ายดี ติดไป assemble บูน บูนบูน เงียบเงียบ เงียบ เสียงตอนทำงานนะเสียงตอนขันน็อต เรียบร้อยต่อท่อเอาว่ะสุดยอด โคตรเก่งเก่งเกินชมตัวเองก็เป็นเอาว่ะเรียบร้อยครับผมจังหวะนี้ ไงล่ะครับผมนี่ติด เอาว่ะ อันนี้อะไรต่อโอ้ต่อขั้วแล้วก็ซัดเข้าให้ เอาชิบหายแล้ว เรียบร้อยจะถามขั้นตอนนะคือทำอะไรบ้างดูเอา <laughs> กูบอกไม่ถูกเหมือนกันมาเปิดหน้าต่างก่อนเอ้าชิบหายแล้วลืมกระจกค้าต้องการกระจกฮะจัดไปรออะไรดีดำปึ๊ดเลยติดตรงไหนก็ได้ใช่ไหม สวยงามตามท้องเรื่องนั่งไปแล้วก็ส่องตัวเองไปโอ้กูนี่มันหล่อจริงมาเอาละเรียบร้อยโอเคสำหรับห้องนี้ไปสักทีกูอันนี้มีไหมทาสีฮะโอ้โห งานสีก็มาอ่ะ โอเค เฮ้ยทาสองสีเหรอ lavender and bright lavender เหรอเอาว่ะชิบหายแล้วกูจะทาไหนบ้างวะเนี่ยสีแล้วไอ้สีเหลืองนี่คืออะไรวะเนี่ยโอ้สีเหลืองนี่น่าจะเป็นแบบว่าให้ทาอย่างใดอย่างหนึ่งว่ะงั้นผมจะทาสีนี้เป็นสีเข้มแล้วกันฝั่งนี้แล้วก็ที่เหลือเป็นสีอ่อนหมดเลยเอาว่ะสุดยอดผมนี่มันโหดจริงๆทาสิ ปืดๆไปปืดๆไป แอะโอ้โห หายแล้วกูทำยันเย็นเลยเนี่ยหรือว่าผมจะเอาสีอ่อนมาทาดีวะว่าสีเข้มนี่มันดูแบบดูเด่นมากเลยเนี่ย เอาไหมเอาสี สีเข้มดีกว่าวะเอาวะเดี๋ยวทานี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวนี้ทาสีอ่อนไปผมว่ามันน่าจะโอเคมากกว่าป่ะ เอาวะเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะงา เอาว่ะช่างทาสีผมรับจ้างทาสีฮะทาได้หมดฮะ ยาวไปชิวๆไปทั้งคืนนะวันเนี้ยโอเคเรื่อยๆอันนี้มันบางผมอะผมควรจะขนตู้ <laughs> กูนี่ก็แรงเยอะดีเหลือเกินเอาว่ะต่อยาวๆไปไม่ใช่ไม่ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆสี หมด สี หมดซื้อใหม่เดี๋ยวรออะไรอ่ะโอ้โหน่าจะไม่พอเอาไซส์ L เลยแล้วกันสุดยอดโอ้โห very good ยาวไปทั้งคืนน่ะยาวไปยาวไปไม่รีบพี่ไม่รีบ เรียบร้อยหายแล้วตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยยกกลับที่เดิมก่อนเฮ้ยโหอีก 4% สนุกแล้วเอ้ยโอ้ ตุ๊กตาร่วงเฉยเลยลืมร่วงได้ ชิบหายแล้วตั้งเหมือนเดิมตั้งไว้เหมือนเดิมเขาจะด่าไหมเนี่ยไม่หรอกมั้ง เหมือนเดิมทุกประการจังหวะนี้ สุดยอดว่ะโอ้โหต่อไปเคลียร์สีนี้ก่อน เรียบร้อยชิบหายเลข 3% ตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมลืมทาอ๋อตรงนี้ตกใจหมดพลาดได้ยังไงคนเก่งๆอย่างผมเนี่ยพลาดได้ยังไงไม่อยากจะเชื่อเลยตรงนี้ว่ะ ตามลืบว่ะโอ้โหทาได้ไงวะเนี่ยตรงนี้สุดยอดจริงเรียบร้อยแล้วก็ขาย ยังได้อยู่ฮะ <laughs> เรียบร้อยไปลุยโอ้โหมืดหมดเลยหรอที่ผ่านแล้วเปิดไฟได้ไหมเนี่ยตรงไหนเปิดไฟวะเนี่ย อุ้ย เปิดประตูทิ้งไว้โจรไม่มาลักของเหรอเนี่ยเดี๋ยวเขาก็โทษกูอีก โอ้ทาสีอีกแล้วมา Sleepy Blue เอาวะทา Sleepy Blue เอาไซส์ L ไปเลย ตั้งบนโต๊ะซะเลยไงล่ะ ยาวๆไปครับจังหวะนี้ เฮ้ยสีนี้สวยสีนี้สวยใกล้ละใกล้ละมันมืดอะมืดอะมันมีไฟไหมเนี่ยอ๋ออยู่นี่ฮะเอาละทำต่อรีบทำรีบทำได้รีบกลับบ้านไปนอนโอ้โหเอาว่ะความฝันอีกยาวไกล
ดูดีจัดจัด โอ้
โอ้ดึกแล้ว <laughs> ปิดหน้าต่างก่อนกลัว ใกล้ละใกล้ถึงความฝันละ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วล้าซะเหลือเกินหมดจะบอกสีหมดสีหมดอย่างงั้นเหรอได้เลยซื้อเพิ่มไซส์ S แล้วกัน ไงล่ะครับ เอ้ย ไม่ถึงอ่ะโอ้โห ไว้นี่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  ไงล่ะครับ เรียบร้อยเอาชิบหายแล้วเหลืออีก 3% อีกแล้วตรงไหนก็เนี่ยโอ้โห ตรงนี้แน่เลยว่ะตามหลืบแน่เลยนี่ไง ตามหลืบเรียบร้อย complete โอ้เสร็จสักทีกี่โมงแล้ววะเนี่ย เก็บไว้ที่เดิมกัน สวยงามครับลูกค้าไม่ต้องห่วงครับผมดูดีเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือได้สีใหม่ด้วย อ๋อ ดูดีจริงเปิดไฟก่อน ผมเปิดไฟไว้ให้แล้วกันนะฮะมืดน่ากลัวชิบหายปิดประตูแล้วกันกลัว โอเคเอ้ยสวยงามอู้แต่ห้องเขาก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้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  บ้านที่คุณซื้อมาอุ๊ย อ๋อมันเปิดไฟเวลาเราเดินออกมาดีกว่าใจหายหมดเลยเอาล่ะฮะ 81% อ้าวทำไมอ่ะชิบหายแล้ว เฮ้ยผมยังทำอะไรไม่ครบบ้านะเป็นไปไม่ได้ผมทำครบหมดแล้วนี่ห้องนี้มันไม่มีเคลียร์หมดแล้วอะไร โอ้โหห้องนี้ด้วยเนี่ยยันเช้าจังหวะเนี้ย มาก็ได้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 โอ้โหสกายบู ไม่นึกว่าต้องทาสี3ห้องทำงานขนาดนี้ต้องได้เงินเยอะนะผมบอกเลยผมต้องเพิ่มอีกเท่านึงอ่ะไม่งั้นผมไม่ยอมคุยใคร โอ้โห skill point มาฮะเรื่อยๆได้เรื่อยๆโอ้โหได้ perk ว่ะผมได้ perk อันนี้ up ไป3ขั้นแล้วสามารถแบบทาสีได้แบบ3เขาเรียกว่า3ช่องพร้อมกันอันนี้ทาเร็ว 25% เอาแล้วอันนี้คือต้องการอย่างมากไม่ได้ใช้ <laughs> ไม่ได้เอาเลยตอนแรกคือเราจะไม่เสียสีในพื้นที่ที่เราทาไปแล้วครับผมเป็นอะไรที่สุดยอดมากหายกูไม่เอานี่แต่แรกวะเนี่ย มาประหยัดสีมากยิ่งขึ้น สีทุกหยดนี่คือค่าใช้จ่ายนะฮะคือเงินนะฮะโอ้โหใช้มันประหยัดประหยัดหน่อยบอกใครเนี่ย
6 hours later.
ยันหว่างแม่ เอาซะเช้าเลยนะมึงโอ้โห ใกล้ละ ใกล้ละ ใกล้จะได้กลับบ้านแล้ว อีกนิดเดียว ไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้านไปนอนแล้วหายตรงไหนก็เนี่ยอ๋อนี่ อ๋อ เอาละชิบหายละเอ้ยโอ้โหนี่ไงงูฉกไปห่าไอ้ห่าเอ้ย ให้กูกลับบ้านเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้โอ้ยเรียบร้อยครับสำหรับบ้านนี้เล่นทั้งคืนเลยนะโอ้โห สวยงามจริงๆเลย ใช้ได้นะใช้ได้ น่าสนใจ ชื่นชมชื่นชมเขาหน่อยอ่ะทำเสร็จแล้วปิดหน้าตาไปแล้วเรียบร้อยเขาด่าเรียบร้อยครับผมไม่มีอะไร ที่ผมทำไม่ได้เอาว่ะผมทำให้หมดเลยนะจังหวะนี้กูกลับบ้านแล้วไม่อยู่แล้ว โอ้โห 100% 7,000 เหรียญน่าสนใจถือว่าคุ้มคุ้มปะวะคุ้มแหละเฮ้ย เอาสักหอบเลย เฮ้ยถึงห้องสักทีโอ้ยมีเงิน 43,000 ครับผมโอ้ย เอาว่ะฝันไม่ไกลว่ะบ้านผู้เฒ่าเต่าว่ะ <laughs> อันมันจะมาอะไรเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โหตายแล้วทำต่อเลยไหมทำต่อเลยไหมหยอกไม่ไหวแล้วพอกูพักก่อนเหนื่อยจะนอน ไปแล้ว